สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร ในช่วงเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย มีบางสิ่งที่คุณจะต้องตรวจสอบ ความคิดการกระทำของตัวคุณเอง หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นความคิดเจตนาของใครบางคนที่อยู่รอบข้างคุณนะ เพราะนั่นก็คือพลังงานของไพ่เจ็ดเหรียญที่คุณกำลังมองไอ้ต้นไม้เนี่ยที่เป็นรูปเหรียญอยู่นะว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยคุณกำลังทบทวนนะว่าคุณควรที่จะรดน้ำพรวนดินอันนี้ต่อไปไหมให้ต้นรักของคุณนะได้เติบโต แล้วทีนี้คุณก็ต้องมาดูว่าคนที่เขาอยู่กับคุณเนี่ยเขาจริงใจที่จะแก้ไข เขาจริงใจที่จะให้ความร่วมมือกับคุณหรือเปล่านะ นั่นก็คือเอ่อพลังงานของไพ่สิบถ้วยนะ ถ้าอันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นไพ่สิบถ้วยก็อาจจะเป็นตัวแทนของปัญหาที่เกิดขึ้นในที่ทำงาน หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนในครอบครัว ก็อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ เพราะมันมีพลังงานของไพ่ The Sun ด้วย บางทีคุณก็อาจจะมีปัญหากับลูกเต้าคนในครอบครัว หรือไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นคนรักคู่ครองของคุณนะ ถ้าเป็นในด้านของความรักความสัมพันธ์ เพราะอะไรมาจนถึงจุดนี้แล้วเนี่ยนะ คุณจะหลอกตัวเองต่อไปไม่ได้นะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะหลอกคนอื่นว่าทุกอย่างเนี่ยดูภายนอกเนี่ยดูเหมือนว่าคุณน่ะรักกันดี ดูแล้วมันเป็นแบบเออเป็นเหมือนครอบครัวที่ยังอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพอมันมีพลังงานของไพ่ในด้านเอ่อที่ปรากฏขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัวนะ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ความสุขที่คุณมีตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เอ่อใครมองเข้ามาหรือว่าคุณพยายามที่เอ่อจะสร้างภาพให้คนอื่นเนี่ยได้เข้าใจในเอ่อสิ่งที่เป็นอยู่นะ เพราะว่าอะไรความจริงกับ สิ่งที่เราพยายามทำให้ใครเห็นเนี่ยนะมันตรงกันข้าม นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หน้าที่การงานหรือว่าความสัมพันธ์ ถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย เอ่อบางทีเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ ตอนแรกเนี่ยถ้าเรามองเข้ามาเราก็รู้สึกว่าที่ทำงานแห่งนี้เนี่ย น่าจะเป็นที่ที่ มีความสุข ทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงในอนาคต แต่พอคุณได้เข้ามาอยู่ตรงที่แห่งนี้ นะคุณก็จะได้รู้ ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด บางทีคนที่เขามาชักชวนคุณ ให้ไปลงทุนร่วมหุ้นหรือว่าให้ไปร่วมงานกับเขานะ ทำอยู่ในร้านเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นร้านอาหาร หรือว่าเอ่อเป็นงานบริการอะไรก็ได้นะ ซึ่งพอหลังจากที่คุณได้ อยู่ตรงนี้สักพักหนึ่ง คุณก็จะได้เห็นว่า เจ้าของเจ้านายเนี่ยนะก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พูดนะการที่เขาชักชวนคุณอาจจะเอาผลประโยชน์อะไรมาล่อบอกว่าจะให้ค่าชั่วโมงเท่านั้นเท่านี้มีเบนฟิตอันนู้นอันนี้ให้ แต่พอถึงจริงๆพอคุณไปถึงแล้วเขาไม่ได้ ทำตามที่เขาสัญญานั่นก็คือเจตนาของเขาด้วยแต่บางทีเราไม่รู้นะทีนี้เราก็จะมารู้ได้ก็ต่อเมื่อ พลังงานของไพ่ The Sun ที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็ไพ่ The Judgment เนี่ยที่เป็นไพ่กลับหัวเช่นกัน เพราะว่าอะไรไพ่สองใบเนี่ยเป็นพลังงานของไพ่ใบใหญ่เลยที่ เอ่ออันเนี้ยมันส่งผล ให้เราได้รู้ว่าใครบางคนเนี่ย มีเจตนาที่ไม่ซื่อนะไม่ว่าคนคนนี้จะเข้ามาในรูปแบบของการ ช่วยเหลือให้คำแนะนำหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ตอนนี้เนี่ยคุณเจอคนที่แบบว่าไม่จริงใจ เป็นเอ่อเป็นประเภทเอ่อ มือถือสากปากถือศีลนะเป็นพวกสร้างภาพ ปากอย่างใจอย่างทำให้เราเนี่ย เอ่อเข้าใจผิดหลงเชื่อแล้วก็คอยตามคนคนนี้นะอันนี้ก็เป็น สถานที่ทำงานหรือว่าการที่คุณอยู่ร่วมกับใครในตอนนี้เนี่ยนะที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ ผลประโยชน์ การทำอะไรร่วมกับใคร ในเหตุการณ์นี้มันจะมีในเรื่องของการที่ ใครบางคนเนี่ยไม่รักษาคำพูดนะแต่ทีนี้ในเหตุการณ์นี้ ดูเหมือนว่าคุณก็ต้องทนนะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นเพราะว่า ไพ่ The Outcome เนี่ย เป็นไพ่สิบดาบนะ ที่คุณเห็นนะมีผู้ชายใส่เสื้อสีแดงเอ่อเป็นเสื้อคลุมสีแดงเนาะแล้วก็มี ดาบปักอยู่เต็มไปหมดอะไรประมาณนี้ ก็เป็นสถานการณ์ที่ถึงแม้คุณรู้นะ ว่าตัวตนของคนพวกนี้เป็นยังไง สิ่งที่คุณได้เข้ามาอยู่ในที่แห่งนี้กฎระเบียบหรือว่าอะไรต่างๆนะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด แล้วบางครั้งเนี่ยคุณคิดที่จะจบนะ อยากที่อยากจะออกจากตรงจุดนี้ แต่บางทีคุณก็ต้องทน คุณก็ต้องรอเวลาที่เหมาะสมนะ ในการลงมือหรือว่าในการตัดสินใจ แต่สิ่งที่ผู้จัดเห็นตอนนี้เนี่ย การที่คุณทำอะไรร่วมกับใครก็แล้ว แต่พอมันเห็นธาตุแท้กันเนี่ย นะ มันก็อยากจะ จบออกจากความสัมพันธ์ละนะ โดยเฉพาะพลังงานของไพ่สี่เหรียญนี่ ก็บอกให้เราได้รู้ว่า ใครบางคนเนี่ยเริ่มที่จะลังเลและเริ่มที่จะเห็นธาตุแท้กัน แต่ทีนี้มันก็ยังมีสิ่งที่เขาต้องคาดหวังนะ มันมีผลตอบแทนในที่ทำงานแห่งนี้ นั่นก็คือพลังงานของไพ่ สิบเหรียญ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าใครบางคนเนี่ยไม่จริงใจ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่า คุณอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ นะ แต่มะแต่มันก็มีสิ่งที่คุณคาดหวังอะนั่นก็คือ ตัวแทนของไพ่สิบเหรียญ ไพ่สิบเหรียญเนี่ยก็เป็นตัวแทนของ เอ่อสถานที่ทำงานนะ การที่คุณอยู่ร่วมกับใคร แล้วก็เป็นตัวแทนของในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยเช่นกันนะ แต่เดี๋ยวผู้จัดก็จะพูดไปทีละเรื่องแล้วกัน นะ ทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของ การงานเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าคุณรู้แหละว่าคุณเจอ เอ่อ การกระทำ ที่ไม่รักษาคำพูดนะ กับ กับใครบางคนที่เขาบางที ด้อยค่าคุณนะ พอได้อยู่ร่วมกันแล้วมันไม่ใช่นะ มันเห็นธาตุแท้กัน ทีนี้ไพ่ เก้าไม้เท้าเนี่ยก็บ่งบอกให้เราได้รู้ว่า เป็นสถานการณ์ที่คุณก็ยังต้องอดทนต่อไปนะ มันก็มันก็ยังได้อะไรกลับมาบ้าง แต่ว่า ไอ้การกระทำในลักษณะนี้เนี่ย คุณเคยเจอมาแล้ว คุณเคยผ่านไอ้เรื่องพวกนี้มาแล้วนะ คุณมี เกราะคุ้มกันที่ ค่อนข้างแข็งแรงพอสมควรนะ คุณรับได้นะ คือไม่ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณยอมรับ ปรับตัวแล้วก็ทำใจได้ กับไอ้สถานการณ์เหล่านี้ โดยเฉพาะ พลังงานของไพ่ อัศวินถือดาบนะ บอกให้เรารู้ว่า ในเหตุการณ์นี้เนี่ย บางทีคุณก็จะต้องเสแสร้งไปตามน้ำแล้วก็ซ่อนความรู้สึก เพราะว่าอะไรการที่คุณเป็นคนตรง เป็นคนจริงใจ นะ อยากแบบคิดอะไรก็อยากจะพูดอะไรออกมา หรือว่า เอิ่ม คุณรู้อะว่าไอ้ความใจร้อนของคุณเนี่ย มันใช้ไม่ได้ในเหตุการณ์นี้นะ การที่คุณเป็นคนตรงคุณคนจริงใจ คุณรู้ว่าคุณน่ะจะมีแต่เสียกับเสีย คุณจึงเลือกที่จะอดทนแล้วก็ ปิดปากเงียบเลือกที่จะไม่พูด นะ เลือกที่จะทำหน้าที่ของคุณต่อไป นะ แต่ไพ่ใบนี้เนี่ยก็บอกให้คุณได้รู้ว่าในเหตุการณ์นี้ คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปจริงใจอะไรกับใคร ไม่ต้องไปทุ่มเทใจให้ใคร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเจ้านายหรือใครก็แล้วแต่ที่คุณต้องเกี่ยวข้องกับเขา ในช่วงเวลานี้กับการที่คุณต้องทำอะไรบางอย่างเนี่ยเพื่อความอยู่รอดของคุณในเรื่องการเงินนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องทน มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็เช่นเดียวกันกับในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหา เอ่อในครอบครัวอย่างเช่นบุตรบริวารที่บางทีเอ่ออยู่ตรงนี้กับคุณ แต่ก็สร้างความหนักใจให้กับคุณนะ บางที เอ่อคนที่เขาเคยจากไป นะ อาจจะย้อนกลับเข้ามา ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นใครหรือว่าอยู่ในสถานะไหนกับคุณนะ เช่น อาจจะเป็นเพื่อน เป็นบุตร เป็นคนรักคู่ครองของคุณที่บางที ช่วงเวลานี้อาจจะแยกกันอยู่ หรือบางทีเขาแบบ แยกตัวออกไป แล้ว เร็วๆนี้บางทีเขาอาจจะย้อนกลับเข้ามาก็ได้นะ ในความสัมพันธ์ เพื่ออะไร เพื่อต้องการความช่วยเหลือจากคุณนะ หนึ่ง ถ้าเป็นบุตรของคุณ แล้วก็ ถ้าเป็นคนรักคู่ครองของคุณ ถ้าเกิดว่าการที่ เขาเคย ปฏิบัติกับคุณอย่างไม่เป็นธรรมนะ จนทำให้มี การที่ว่าคุณกับเขาต้องเดินหันหลังให้กัน หรือว่าแยกทางกันไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าวันหนึ่งเขาจะกลับมา ก็บอกให้คุณได้รู้ว่า ไม่ต้องไปตื่นเต้นดีใจอะไรมากมายนะ เพราะว่าสิ่งที่เขา เอ่อ กลับเข้ามาเนี่ย มันหมายความว่า เขาไม่ได้สำนึกได้นะ ว่าในสิ่งที่เขาทำกับคุณหรืออะไรเงี้ย เขาไม่ได้เสียใจ นะ การกลับมาของเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขา ต้องการความช่วยเหลือ หรือว่าอย่างน้อยเนี่ยเขารู้ว่าเขากลับมาหาคุณเนี่ย คุณยินดีที่จะต้อนรับเขานะเพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นในความสัมพันธ์เนี่ยไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นใครนะคุณก็ยังอยู่ ตรงนี้ทำหน้าที่ของคุณเพื่อเขาทั้งทั้งที่ คุณรู้ว่าคุณเป็นฝ่ายเสียเปรียบ คุณรู้ว่าเขา ปฏิบัติกับคุณเนี่ยเหมือนคนที่แบบว่าไม่มีทางไป เหมือนเป็นของตายเขาจะทำยังไงกับคุณก็ได้ เนี่ยแต่คุณก็ยินดี นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การกลับมาของเขาเนี่ยก็อย่างที่ผู้จัดได้ บอกกับคุณนะนะว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากคุณทีนี้คุณก็ต้องแน่ใจว่า คุณเป็นฝ่ายที่จะ ช่วยเหลือหรือว่า หยิบยื่นอะไรให้ใครได้เพราะว่าบางทีการที่ใครบางคน กลับเข้ามาหาคุณเนี่ยหรือว่าอยู่ดีๆแบบห่างหายไปแล้วก็ติดต่อเข้ามาบางทีอาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้ที่เข้ามาขอยืมเงินเข้ามาขอความช่วยเหลืออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่า บางทีคุณก็ต้องเตรียมใจกับการสูญเสียเอาไว้นะเพราะหนึ่ง บางทีคุณอาจจะเขาอาจจะไม่ใช้คืนหรือใช้คืนนี่โอ้โห ใช้เวลานานมากแล้วบางทีเขาก็ไม่ได้ เอ่อเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณได้ทำให้เขานะ ดีไม่ดีจะมีปัญหาหันหลังให้กันเพราะอะไรเพราะบางที ให้ไปแล้วอาจจะเป็นพวกประเภทเหนียวหนี้แล้วไม่อยากจะเจอเราแล้ว เอ่อเหมือนกับว่าไม่ไม่รักษาคำพูดอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ต้องแบบมีการโมโหกันนะนะมีการต่อว่าต่อขานกันซึ่ง คนคนนี้ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะเขาไม่มีความรับผิดชอบ และอันนี้ก็คือเป็น ความตั้งใจของเขาเลยที่เขาต้องการกลับเข้ามาหาคุณนะ พลังงานของไพ่ สี่เหรียญบอกให้คุณเนี่ย รักษาเงินทองผลประโยชน์ของคุณเอาไว้เลยนะอย่าให้ใครหยิบยืมอะไรง่ายๆหรือว่าใครที่ จะเข้ามาชวนคุณไปลงทุนร่วมหุ้นหรือทำอะไรกับใครเนี่ย ถ้าเป็นเพื่อนฝูงกันเนี่ยเดี๋ยวพอได้ใกล้ชิดกันคุณก็จะได้รู้เลยว่าความสัมพันธ์ของคุณไปไม่รอด เพราะอะไรถ้าเป็นตัวแทนของเขาเนี่ยที่เป็นพลังงานของไพ่เดอะซัน ที่เป็นไพ่กลับหัว พอ ทำร่วมกันนะ พอเขาได้ดีแล้วบางทีเขาก็อาจจะลืมตัว แล้วก็ปฏิบัติกับคุณแบบว่าแย่ๆนะอันนี้ ผู้จัดก็พูดแบบว่ารวมๆไปแล้วกันเพราะว่าไม่รู้ว่าปัญหาของคุณกับเขาเนี่ย จะเกิดขึ้นใน เรื่องใดนะแต่ทีนี้การที่คุณ เกี่ยวข้องกับคนคนนี้นะคุณจะต้องทำใจเลยว่า มันจะมีใครบางคนน่ะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะจริงใจแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีแต่เอาเปรียบแล้วก็มองหาผลประโยชน์เขาไม่ได้จริงใจไงเขาอยู่ตรงนี้กับคุณเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการความช่วยเหลือฉะนั้น คุณก็ต้องทำใจว่า เอ่อคนคนนี้เนี่ย เขาสำคัญสำหรับคุณไหมนะ คุณจะยอมเสียความสัมพันธ์อย่างเดียวหรือจะยอมเสียเงินทองให้คนคนนี้และก็ความสัมพันธ์ไปด้วยนะแต่ถ้าเขาเป็นคนที่ เอ่อเหมือนกับว่าเป็นคนในครอบครัว เป็นบุตรบริวารของคุณที่บางที คุณก็ต้องทำใจอะนะเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่คุณปฏิเสธไม่ได้ แต่ก็ขอให้คุณมีสติก็แล้วกันนะว่า บางที คุณจะคาดหวังให้เขามาใช้คืนคุณอะเขาแพลนที่จะไม่ไม่ทำตามที่เขาพูดนะบางทีอาจจะมาสร้างเรื่องอะไรด้วย นะก็ขอให้คุณทำใจแล้วกันว่า คุณยังคิดว่าคุณอยากจะคบกับคนคนนี้เอาไว้ไหมนะเพราะเอาจริงๆถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังว่า สิ่งที่คุณทำในวันนี้เนี่ยวันข้างหน้าคุณจะได้แบบว่ามีคนเอาไว้พึ่งพาอาศัยเพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ยเขาอาจจะสำนึกในบุญคุณคุณบ้างหรืออะไรเงี้ยก็บอกให้คุณได้รู้ว่าคุณอาจจะผิดหวังก็ได้ เพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่เดอะซันที่เป็นไพ่กลับหัว นะแล้วก็ไพ่ เอ่อเหรียญที่เป็นไพ่กลับหัวคุณอาจจะเสียทั้งเงินเสียทั้งมิตรภาพไม่ว่าจะกับใครก็แล้วแต่เพราะการกลับมาของใครบางคนเนี่ย เขากลับเข้ามาเอาเปรียบในความจริงใจของคุณนะโดยเฉพาะคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ นะเขาก็จะกลับเข้ามาทำกับคุณในรูปแบบเดิมๆเป็นสิ่งที่คุณจะต้อง เตรียม ตั้ง ทำใจแล้วก็ตั้งรับให้ดีนะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะ ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรก็ได้ นะ คือบางทีคุณอาจจะแกล้งทำเป็นรู้ไม่ทันคนคนนี้แล้วก็คุณก็ตัดสินใจเอาทำในสิ่งที่คุณควรจะต้องทำ สิ่งที่ผู้จัดบอกคุณอะนะ ถ้าเกิดว่าใคร คนนี้เนี่ยจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะไม่ว่าเขาจะเป็น คนในฐานะไหนก็แล้วแต่ นะ ที่เกี่ยวข้องกับคุณในตอนนี้ แล้วส่วนความรักความสัมพันธ์ที่ตอนนี้คุณคบหาอยู่กับใครบางคน ก็บอกได้เลยว่าคุณอยู่กับเขาเนี่ยนะ ก็แค่ หน้าตา แค่สิ่งที่คุณ คาดหวังหรือว่าสิ่งที่คุณ ยังต้องพึ่งพาอาศัยกันนะ มันไม่ใช่ เป็นในเรื่องของความรัก แต่ทีนี้ มันก็แล้วแต่การตัดสินใจของคุณเลย เพราะว่า สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นอ่ะ คุณอยู่ คุณเลือกที่จะอยู่ตรงนี้กับคนคนนี้มานาน เพราะว่าอะไรคุณอยากที่จะ ให้โอกาสกัน คุณอาจจะคาดหวังอ่ะ สักวันหนึ่งเขาอาจจะกลับมาเป็น เอ่อ คน เดิมของคุณที่คุณเคยอยู่ร่วมกันนะ แต่ ไพ่บอกให้คุณได้รู้ว่ามัน ทุกอย่างเนี่ย มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะ สิ่งที่ ผู้จัดพยายามยกตัวอย่างให้คุณได้ฟัง ถ้าคุณคาดหวังว่า ใครบางคน นะ ที่คุณอยู่ตรงนี้กับเขา ความรักความดีความอดทนของคุณอาจจะชนะใจเขาอะไรประมาณนี้นะ แต่ผู้จัดกลัวว่าคุณจะผิดหวัง วันหนึ่งคุณก็จะได้รู้แหละว่า มันใช้ไม่ได้ผลกับใครบางคน แล้วก็บางสถานการณ์นะ อันนี้เป็นสิ่งที่ ไพ่ต้องการสื่อสารกับคุณ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้คุณน่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็นำคลิปวิดีโอนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ